โอกาสพระเถรานุเถระ เจริญพรท่าน อธิบดี ท่าน ครูภาษา ทุกท่านครับ เพิ่งบวชได้16 วันนั้นภาษาที่ใช้มันจะสลับไปสลับมา เป็น พยายามจะใช้ภาษาพระแต่ว่ามันก็ติดภาษา ฆราวาสมาก็ขออภัยไว้ล่วงหน้า ขออภัยท่านอธิบดีไว้ล่วงหน้าท่านอธิบดีนั่งเลยครับตามสบาย นั่งไปไหนองค์เดียวลำบากก็เลยต้องมีพระพี่เลี้ยง ผมมีพระพี่เลี้ยงเป็นพระมหากฤษ หรือเราเรียกว่าครูบากฤษ ก็เมตตาตามมาด้วยทำวัดเช้าเสร็จที่วัดพระรามเก้าเราตามมา เล่าเรื่องพระนิดหนึ่งดูสายตาท่านมองพระแบบแปลกๆก็เล่านิดหนึ่งว่า จริงเคยบวช จริงเป็นที่อยู่กับคลุกคลีอยู่กับวัด เป็นเด็กวัดอยู่ วัด อินทารามฉะเชิงเทราอำเภอบ้านโป่ง เข้ากรุงเทพไปเป็นเด็กวัดอยู่นวลนรดิศเพราะฉะนั้นชีวิตก็คลุกคลีอยู่กับพระ ในฐานะเป็นเด็กวัดไม่ใช่ในฐานะพระ แล้วก็ตอนรับราชการอยู่สภาพัฒน์แล้วก็ตั้งกบรขึ้นมาใหม่ๆก็อยากบวช เวลาอายุ20 กว่าลาไป บวชที่บ้านเกิดฉะเชิงเทราให้แม่ได้ใส่บาตร7 วันแล้วก็ ขออนุญาตแม่ไปฟังพระเทศน์รูปหนึ่งชื่อพระอาจารย์ขาวที่ ธุดงค์ขึ้นไปอยู่บนเขาเขียวลูกเนี้ยด้านหลังมีเขาเล็กๆลูกชื่อคิชฌกูฏเหมือนกันแปลว่าอีแล้ง ฟังเทศน์แล้วประทับใจก็เลยอยากไปเป็นศิษย์ท่าน4 เดือน1 พรรษาที่ลาราชการมาเป็นราชพระ ก็ติดใจมากตอนนั้นตั้งใจไม่สึกแล้วเพราะคิดว่าการมีชีวิตเป็นนักบวช ดูจะเข้าท่าที่สุด ชีวิตที่เหลือเนี่ยอยากจะเป็นนักบวช นั่งสมาธิทีไรรู้สึกมัน มีความสุขมากเพราะเห็นหน้า หลวงปู่มั่นภูริทัตโตทุกครั้ง ที่หลับตาลงนั่งสมาธิแล้วก็คิดว่าโอ้เส้นทางนี้น่าจะเข้าท่าแต่ว่าโอ้ญาติโยมมากันโกลาหลเลยบอกว่า บ้านเราไม่มีใครมีโอกาสรับใช้พระเจ้าแผ่นดินเพราะฉะนั้น ให้เกษียณแล้วค่อยไปบวชก็ไม่สายเกินไป ก็เลยเชื่อฟังพ่อแม่ยอมสึกทั้งที่ใจไม่อยากสึกเลยพระ ท่องเสร็จปั๊บพระกำลังดึงผ้าเหลืองออกตกใจตบผ้าเหลืองออกไป คิดก็ยังมีปิติเสียดาย อยู่มาก็เลยงาน